ทุกๆปีทาง แต่ละปีถ้าเรานึกย้อนมาทาง สภากาชาดและผู้ที่เกี่ยวข้องท่านที่อยู่ในที่นี้ ได้ ทำสิ่งที่ดีที่ ช่วยเหลือ ผู้อื่นในกิจการต่างๆทั้งในด้านการรักษาพยาบาลและช่วยให้ชีวิตของผู้อื่นดีขึ้นมีปัญหามี เหตุการณ์ต่างๆทั้งที่ เกิดขึ้นจาก มนุษย์และเกิดขึ้น จากธรรมชาติเท่าที่ทำได้ทางสภากาชาด ก็ล้วนที่มีส่วนที่ร่วมช่วยเหลือและบุคลากรทุกๆท่านเท่าที่ก็ได้ ทำงานอย่าง ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยและ บางครั้ง ก็ค่อนข้างจะเสี่ยงภัย ก็ขอให้ ในโอกาสนี้เป็นช่วงที่นึกย้อนรำลึกถึงเฉพาะสิ่งที่ดีๆที่เราทำมาแล้วก็จะต้องทำให้จิตใจ เบิกบานและพร้อมที่จะทำงานที่ดีต่อไปด้วยบุญกุศลที่ท่าน ร่วมกันทำมาก็ขอให้ กุศลนี้ ส่งผลให้ ทุกท่านสุขกายสบายใจ มีแต่ความ ชื่นบานและประสบความสำเร็จแล้วก็ ให้ ผ่านพ้นจาก วิกฤตการณ์หรือสิ่งที่ จะไม่พึงพอใจทั้งหลาย ก็ให้ มีกำลังใจ ที่จะ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อตนเองครอบครัว และ ส่วนรวมสืบต่อไป